ดีค่ะ เรามาดูดวงทำมาหากินของราศีธาตุน้ำกันนะจ๊ะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ ของเดือนพฤษภาคมกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ฉันเป็นคนหลั่นล้า <laughs> หลั่นล้านะคะ จากที่แบบว่ารอคอยอะไรมานาน พอมันหลุดพ้นออกมาเนี่ยปุ๊บ หลุดออกมาปุ๊บหลั่นล้าเลยค่ะ ฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเปิด หลุดออกมาปุ๊บ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนอีโก้เยอะนะ เพราะว่ามันได้5ดาบ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าจ๊ะ ไอ้ความคิดของเราเนี่ย พอเราคิดแล้วเขาไม่ยอมรับเราก็เลย แบบ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เรื่องใหญ่แบบว่าประมาณว่ากูคิดในใจว่ามันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวถ้าพูดออกไปมันจะเป็นเรื่องเอานะคะ ก็เลยแอบคิดไว้ในใจนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้มันเป็นไพ่ที่ว่าความคิดเยอะนะ อีโก้สูง แต่เราก็อาจจะแสดงออกทั้งทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ ที่ว่ามีปัญหาข้างในมานะคะ ทีนี้ว่าพอผ่านมาเนี่ย พอเรารอไปรอไปเนี่ย ปิดท้ายเลยปัจจุบันเนี่ย รอแล้วได้อะไรนะคะ รอแล้วได้งานค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราตั้งใจคาดหวังไว้นะคะ ว่ารอแล้วได้อะไรก็คือมีการเริ่มต้นนะ Eight of Swords นะคะ มีการตัดสินใจได้ The Fool ด้วยนะ ตอนนี้ก็คือว่าเราเนี่ยกำลังหาหลายอย่างเลย หาหลายอย่างเลยว่าเราจะทำอะไรดีนะคะ มี7ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ 7ไม้เท้า 2ดาบ 2ไม้เท้านะคะ 7ไม้เท้าเนี่ย <coughs> ออกมาบอกว่า ตัวเราเองเนี่ย ถ้าเกิดยังอยู่ในที่เดิมอ่ะ มันได้เลื่อนขั้นนะ มันได้เลื่อนขั้นขึ้นมานิดนึงนะคะ นิดนึง แต่ถ้าเกิดเราจะย้ายไปทำงานที่อื่นเนี่ย เพราะมี2ไม้เท้า เขาบอกว่าเป็นงานที่เหมือนกับแบบว่าทำงานไกล อาจจะได้ไปทำงานที่ไกลๆนะคะ หรือว่าตัวเราเนี่ย ได้คู่คิดในที่ปรึกษาที่ดีนะคะ เพราะว่ามี King of Wands มีการให้มาช่วยตัดสินใจเกิดขึ้น เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะ ถ้าจะปรึกษานะคะ ลองดูนะคะ ลองดูว่าเขาเป็นหัวหน้าเราเนี่ย จะให้คำปรึกษาได้ดีนะคะ หรือลักษณะเพื่อนที่เป็นผู้นำนะคะ ว่าเอ้ย เราจะไปทำงานไกลๆเนี่ย ไปได้ไหมนะคะ เพราะตอนนี้การรอคอยเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วนะคะ มีการเริ่มต้นนะ ทีนี้ว่ามันจะมี2งานมาให้เลือกนะคะ 2งานมาให้เลือก เราก็ต้องมีทั้งงานหลักงานเสริมเนาะ ทำได้ทั้ง2อย่างควบคู่กันนะคะ แต่อย่าทำอะไรที่มันทับเส้นทับรอยกันนะคะ คือเอาเวลางานหลักมาทำเวลางานเสริมนี่เละเละไปเลยนะคะ โดนว่าเลยเนาะ ทีนี้ว่า อันเนี้ยเป็นไพ่พื้นดวงนะคะ ว่าแต่ก่อนเรามีการแตกแยก จนตอนเนี้ยฉันไม่สนใจแล้ว ฉันจะเริ่มต้นอะไรของฉัน ไม่ว่าฉันจะเป็นการไปทำงานที่ว่าที่ใหม่ หรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในที่เดิมนะคะ ถ้าเราย้ายที่ใหม่ก็จะดีขึ้นด้วย หรือในที่เดิมก็จะดีขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ 7ไม้เท้าขึ้นมานะ เป็นงานที่ไม่อยู่กับที่นะคะ งานอันนี้นะ ถ้าเกิดว่าราศีธาตุน้ำเนี่ย ถึงอย่างบางท่านนะคะ ถ้าทำงานธนาคารนะคะ ก็ อาจจะเป็นแบบสามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ ไปไปมามาไม่ได้นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ก็คือจะ ดีมากนะคะ เพราะว่ามัน move ไป move มาเนาะ น้ำมันก็กระเพื่อมไปกระเพื่อมมา มันก็ทำให้มีแรงขับเคลื่อนนะ อันนี้เป็นปกติเลยนะจ๊ะ ทีนี้ว่าเดี๋ยวเรามาถามรายธาตุกันเลยนะว่า ราศีมีนนะคะ งานในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะ หรือนักเรียนที่จะสอบแข่งขันจะย้ายไปต่างประเทศดีไหมนะคะThe Strength นะคะ ราศีมีน 8ดาบ Hermit ราศีมีนอยากไปแต่ไปไม่ได้ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ อยากไปแต่ไปไม่ได้ ทำไมไปไม่ได้นะคะ มี8ดาบขึ้นมาด้วย แล้วก็มีการควบคุมขึ้นมา 8ดาบเขาบอกว่าตอนเนี้ยถ้าเรา อยากจะเปลี่ยนน่ะ ก็เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ ไปไม่ได้ ถ้าบางท่านถึงขนาดต้องออกจากงาน มีคดีความนะคะ บางท่านมีคดีความ ก็ต้องรออย่างเดียว รอจนกว่า เราสถานการณ์จะบังคับ จะมาวิ่งชนให้เรา ออกไปเองนะคะ ไม่ต้องไปดิ้นรนนะคะ ไม่ต้องดิ้นรน อย่าไปฝืนดวงนะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่ง 8ดาบเนี่ยก็คือคล้ายๆว่าจะมีการผ่าตัดอุบัติเหตุ ตอนนี้ราศีมีนเครียดมากนะคะ เครียดมาก แต่ว่าขอย้ำนะคะ ว่าอันนี้เป็นดวงส่วนรวมนะ แต่อย่างบางท่านเนี่ยที่ว่าหลุดพ้นออกมาจากตรงนี้แล้ว สามารถขยับเขยื้อนได้แล้ว ก็กลายเป็น The Fool ไป แล้วก็เริ่มต้นกันไปนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ยังขยับเขยื้อนไม่ได้ ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้เนาะ อย่าเพิ่งขยับไปไหนนะ หรือว่าที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ย เบื่อมากจ้ะ เบื่อเหลือเกิน แต่ก็จำเป็นต้องทำนะคะ เพราะว่ายังหาที่ใหม่ไม่ได้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูต่อกับราศีกรกฎนะ ธาตุน้ำเหมือนกัน กรกฎการงานจะเป็นยังไง The Hierophant นะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนดีนะ 3ไม้เท้านะคะ Devil มาใหม่เนี่ย <coughs> สามไม้เท้าออกมาบอกว่า ตัวเราเองอะ ถ้าอยากให้ ตัวเราเองอะ ถ้าอยากได้งานต้องเข้าหาผู้ใหญ่ ต้องวิ่งเต้นต้องกระตือรือร้นนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ เราจะได้งานเก่าเก่ามา ที่เราเคยคิดไว้คาดหวังไว้ว่าแต่ก่อนนี้ฉันอยากทำอันนี้ แต่ฉันเพิ่งมาเริ่มทำก็คือมีการเริ่มต้น The Fool กับ Ace of Swords นะคะ ทีนี้ไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ยถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยเนี่ย หรือว่ามันอาจจะทำไปทำมาแล้วมันได้แฟนวะ ฮะ มันอาจจะวิ่งเต้นพบปะผู้คนน่ะวิ่งไปวิ่งมาแล้วมัน ไป เจอคนที่ถูกใจด้วยนะอันนี้มีแถมนะจ๊ะก็ลองวิ่งดูเนาะได้เป็น2เด้งกันเลยทีเดียวนะจ๊ะได้ทั้งงานได้ทั้งคนรักนะคะ The Devil หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเขาบอกว่า The Devil เนี่ยบอกว่าเป็นงานที่เหมือนกับลักษณะว่าพวกหวยใต้ดินหวยใต้ดิน หรือแบบว่าเป็นงานที่สีเทานะคะงานกลางคืน จะดีนะคะถ้าได้ The Devil ขึ้นมานะ พวกผับบาร์โต๊ะสนุกนะคะเจ้ามือหวยการพนันของหนีภาษีอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ ราศีกรกฎทำได้นะคะแต่ว่าก็ต้องมีผู้ใหญ่คุ้มครองก็คือมีไฮโลเฟนนะคะ ใครเป็นอย่างนี้มาคอมเมนต์แม่หน่อยเด้อ นะอยากรู้เหมือนกันนะคะเปลี่ยนได้นะคะราศีกรกฎต่อไปเรามาดูราศีพิจิกกันเลยนะคะว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นอย่างไรนะอย่าลืมนะไพ่พื้นดวงมีนะ The Fool นะแล้วก็มี Eight of Swords นะคะ โอ้King of Wands นะคะผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะราศีพิจิกนะหัวหน้างานราศีพิจิก แต่ก็เครียดเหมือนกันนะ ได้ ดาบ ได้ดาบด้วยเยอะเลยคือผู้ใหญ่เอ็นดูจริงงานหนักจริงแต่ก็ระวังสภาวะเครียดนะคะ ระวังสภาวะเครียดตรงนี้ด้วยนะคะราศีพิจิกหรือบางคนก็คือ อาจจะอยากจะย้ายงาน แต่ว่ามันยังย้ายไม่ได้นะคะ เก้าดาบเนี่ย มันขึ้นมาเป็นไพ่ของอนาคต แต่ไพ่ใบแรกมันขึ้น10ถ้วยวะเฮ้ย มันหมายความว่ายังไงนะคะราศีพิจิกเนี่ยบอกว่าถ้าทำอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นบางคนถ้าดีก็ดีเลยผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะเพราะว่ามีไพ่ King of Wands ก็คือผู้ใหญ่ในงานเนี่ยสนับสนุนอุปถัมภ์นะคะแต่ถ้าบางคนนะคะ บางคนทีนี้ก็เอาไพ่อันนี้ไปเทียบกับอันนี้เนาะใบที่2ไปเทียบกับใบที่3ถ้าบางคนถ้ามีปัญหาก็คือโดนไล่ออกตกงานนะคะราศีพิจิกบางท่านตกงานทีนี้ก็คือจะเป็นเครียดมากอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า คล้ายๆว่าทำงานจนเครียดแต่ไม่ใช่ค่ะเพราะมันมีไพ่ตรงกลางเนาะทีนี้ว่ามาประกอบกับไพ่พื้นฐานเนี่ยที่บอกว่าตอนแรกก็คือมีปัญหาในที่ทำงานแล้วก็คิดมากนะคะได้7ถ้วยมีปัญหาในที่ทำงานนะของราศีพิจิกเนี่ย มีปัญหาในที่ทำงานแล้วก็ มีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานนะคะในตอนนี้เปลี่ยนได้นะคะเพราะได้ The Fool นะอย่าลืมนะใครเป็นอย่างนี้มาคอมเมนต์แม่ด้วยเนาะอันนี้เป็นดวงทำมาหากินของราศีธาตุน้ำนะคะโอเคค่ะแม่จัดให้ไพ่ยิปซีไปแล้วจ้าทุกอย่างอยู่ใต้บล็อกนี้นะคะใครอยากรู้เรื่องอะไรนะสวัสดีค่ะ